อ่ะกองเชียร์ฝั่งนู้นครับฝั่งไหนข้างหลังหรือเปล่าผมหาไม่เจอ
อยู่ข้างไหนอ่ะ
เออชุดน้ำเงินกับชุดดำอ่ะ
นี่ก็หากล้องอยู่วะเลย
เนี่ย อันนี้มามาดู
นี่นั่งอยู่ข้างหน้าเลยหลังผู้ตัดสินหลังผู้ตัดสิน
มาแล้วครับเอ้าขอเสียงกองเชียร์ของพนิชการวิทยาหน่อยเร็ว
เอ้
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยอุ้ย
ย
อุ้ยเธอเธอเขาจับฉัน
อุ้ยอุ้ยเธอ
ว
โอ้ยเธอฉั
เออเออ
าย
นออกไลน์
เออเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยเธอแคปแล้วแคปแคปดิแคปก่อนเออ
แคปเอาไปโพส
นี่ครับอ่าบรรยากาศกองเชียร์ของพนิชการวิทยาครับถามหน่อย รอบรองไปไหม
รอบรองชนะเลิศไปกรุงเทพไหม
ไม่ไปไม่ไป ไม่ไป
ไม่ไป
ไม่ไปเออ
ไม่ไม่ใช่เขาเขา bye bye เฉยๆ
อ๋อ
เออเดี๋ยวมีโลโก้
ไม่ได้บอกว่าไม่ไม่ไป
อ่ะรอบรองไปไหมลูกรอบรอง
รอบชิงไปไหม
เออรอบชิงไปไหมเออ
คือไม่ได้ออกแค่โซเชียลนะรอบรองชิงออกทีวีนะฮะ
เออนี่ตัวตึงพาณิชย์นอกเออไม่สิครับนี่เอามองกล้องหน่อยแล้วนี่กดหนึ่งให้คนซ้ายครับกดสองให้คนขวาครับให้กำลังใจทีมงานของเราครับช่อง 7HD ครับ
กดสิบให้กับผู้บรรยาย
อ่ากดสิบให้ผู้บรรยายนะครับ